ครับ
เข้าใจ สิริกับด้วย
โหตัวเล็กก็ตัวเล็กก็
ถวายมาบ่อย เราไปที่ไหนที่ไหน
เล็กไปผมก็ไม่
ถวาย ดักล่า
ตามไม่ไหว
สลิดอาบรวยขอนแก่น แล้วว่าที่นี่ก็มาด้วย ไปที่ไหนไปดักทาง
ก่อนนะ
ดักทาง
โอ้ตัวไม่ใหญ่ ย่อๆไม่ได้เหรอทุกเราย่อๆไม่ได้
อะไร
ย่อๆให้ท่านดู ย่อๆให้ท่านดู
ว่าไง
ไม่ไหวไม่อ่านไม่ไหวเหรอ
2,000 บาท
ไม่รู้ว่ามัน เดี๋ยวมันตะกุกตะกักนะตัวเล็ก ถึงลงตาเลยนะ
จาก
ฮะ
อ้าว
หลวงตาคะ
เขียนไม่อ่านเลย
จะกราบเรียนเรื่องการไปช่วยน้ำท่วมโคราชของคณะศิษย์หลวงตานะคะ เราไปตั้งโรงทานเอาไว้ตั้ง10 กว่าจุดที่โคราชมีโรงทานของท่านอาจารย์โสภา
ช่วยน้ำท่วมครับ
ฮะ
ตั้งโรงทานช่วยน้ำท่วม
ตั้งโรงทาน
อะไร
นี่ฮะตุ๊กเนี่ยเอาไปช่วยน้ำท่วม
มีโรงทานท่านอาจารย์โสภา2โรงทานโรงทานสีไทยใหม่1โรงทานนะคะโรงทานคุณธนาสิริ1โรงทานและโรงทานของหนูเองเนี่ยไม่ใช่ของหนูหรอกค่ะตั้งลูกศิษย์ตั้งมา9 วันเพิ่งเลิกเมื่อวานนี้ลูกศิษย์รวบรวมบอกโทรศัพท์บอกบุญกันนะคะ ได้มาเกือบล้านหนึ่งนะคะหลวงตา
ลูกทานที่ไหน
ที่โคราชครับ
ฮะ
โคราชนะครับตั้งที่โคราชน้ำท่วม
น้ำท่วมโคราชนะคะ แล้วเขาไม่มีข้าวทานกัน อันนี้โรงทานของทางเราไปจัดทั้งหมดเกือบ10โรงทานนะคะที่ลูกศิษย์รวบรวมเงินมาช่วยโรงทานกลางเนี่ยตอนนี้เหลือเงินอีกมีได้มาประมาณ
เอาละ
900,000 กว่าใช้ไปแล้ว 500,000 กว่า เหลืออีก 400,000 กว่าเราจะจัดถุงยังชีพของแห้งไปมอบต่อค่ะ
อะไร
ครับ เขาเหลือ400,000 กว่าจะทำเป็นถุงยังชีพแล้วไปแจกต่อ
อ๋อ พอใจ
ครับพอใจ
พอใจ โอ้แค่บุญนี่พูดได้ เราแปลกๆอยู่นะ แปลกๆอยู่ ฝันนะ
ครับครับ
ฝันว่าพวกเทวดามา
ครับ
ท่านไปไหนมาไหนท่านเคยเห็นไหมพวกเทวดาทั้งหลายน้อยใจ น้อยใจไงว่าเขาตาม อะไรตามดูแลรักษาท่าน ท่านไม่ได้มองหน้าเขาเลยพวกเทวดาทั้งหลายเขาน้อยใจว่าเอาเช่นนี้อย่าน้อยใจเลยว่าเราพอใจกับทุกท่านที่มาเราว่า เอาเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
เขาว่าเขาน้อยใจเขาว่า เราไปพวก เทวดาทั้งหลายเขา ติดตามอารักขาว่า เขาว่างั้นแหละแล้วก็แปลกๆอยู่ มัน มาสัมผัสกันเลยพูด ทำไมงั้นก็ไม่พูดนะ
ยาหอมแก้เวียนศีรษะครับผม
ฮะ
ยาหอมแก้เวียนศีรษะ ยาหอม
ฮะ เคยได้มาจากไหนล่ะนี่ เรียนศึกษา
ยาหอมครับยาหอมที่เคยฉันนะครับ
ฮะ
ครับยาหอมที่หลวงตาเคยฉันนะก็เอามาถวายครับผม ยาหอมภูมิสิทธิ์นะครับ
เป็น
หลวงตาเจ้าค่ะถวายหลวงตารักษาบูชาธรรมรักษาธาตุขันธ์หลวงตาเจ้าค่ะ
ถวายรักษาธาตุขันธ์หลวงตาครับ
ฮะ
ปปกรเขาถวายเพื่อรักษาธาตุขันธ์หลวงตาครับ
โอ้
ให้แข็งแรงครับ
พอใจพอใจ
บูชาธรรมที่หลวงตาเมื่อกี้เมตตาเทวดาเจ้าค่ะ
บูชาธรรมหลวงตาที่เมื่อกี้บอกว่าเมตตาเทวดาครับอีก10,000 บาท
พอใจพอใจ
อันนี้ ลูกฝากมาทำบุญ 1,000 บาท
ลูกชายฝากมาทำบุญ 1,000 บาทครับ
อ้าวเป็นจริงๆนะ
ทำบุญให้คุณแม่ครับ
มันเป็นขึ้นในความฝันนะ แล้วฝันว่า เทวดาเขา ติดตามอารักขาเขาว่ากัน แล้วไม่มองหน้าเขาเลยเขาน้อยใจเขาว่า แล้วก็บอกให้ อย่าน้อยใจเลยทีนี้ให้ใจใหญ่ๆนะทีนี้นะเราบอก
ค่ะ
อย่างนั้นก็เป็นนะ
ทำบุญให้แม่แข็งแรง 1,000 บาทครับ
อันนี้คุณสามีอภิชัย
อุทิศให้สามีคุณอภิชัยเดชศิริยากร 1,000 บาทครับ อันนี้เมตตาด้วยครับ ยาหมองยาหอมก็ยาหมองครับถวายหลวงตาด้วย
โอ้ มาเห็นพี่เราว่าหนาหน้าหนาตา เราพอใจ หรือพี่น้องทั้งหลายจะพอใจกับเราหรือไม่ก็ไม่ทราบ
พอใจเจ้าค่ะ
หรือคอยจะขับเรา
ป่าเจ้าค่ะพอใจเจ้าค่ะ
ให้
เจ้าค่ะลูกทำบุญถวายองค์หลวงตา 5,000 บาท
ทำบุญถวายองค์หลวงตา 5,000 บาทครับ
ฮะ
คุณมนต์ครับถวายหลวงตา 5,000 บาทครับ
เหลือ 5,000 พอใจ
สาธุเจ้าค่ะ
พอใจ เจ้าของโอ้ยเจ้าของ อะไร เอ๊ะ ได้ไก่ไม่เปล่าวะเนี่ย
เขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปพร้อมกัน
ไก่ ได้เปล่าวะนี่นะ
ให้แล้วครับ
ได้แล้วนะ
ครับ
เวีย เขามีวาสนา
ครับ
ไปได้เขาได้ เขามีไก่นะ น่ารัก เขาก็น่ารักเลย เวลาบ้าก็ไม่เห็นว่า ตามหลักมาอะไร
ตามหลังมาครับ
ไม่เห็น ว่าเจอกันตรงนี้ที่ มาเจอกันที่นี่อย่างเดียว ที่ตัวนี้ก็น่ารัก ทีละ แต่ว่าพบพี่น้องทั้งหลายแล้ว เราพอใจแล้วละ พอใจกับพี่น้องทั้งหลายทั่วหน้ากัน แต่ ยังสงสัยกับพี่น้องทั้งหลายจะพอใจกับหลวงตาเปล่าก็ไม่รู้
พอใจเจ้าค่ะ
เราพอใจแต่เราคนเดียวคนอื่นจะพอใจด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้ละ
พอใจเจ้าค่ะ
อะไร
พี่จอยครับบูชาธาตุขันธ์หลวงตา 145 ปี
เอาลงไป ให้เรียลงไป
คุณดวงใจครับ
พอใจพอใจแล้ว พอใจ ถ้าบืนเลย ไอ้เหี้ยของเล่น ปัจจัยที่กถวายนี่ก็แบกขึ้นนะ
ครับ
แบกแล้วนะ
แบ่งแล้วครับ
ฮะ
แบ่งแล้วครับ
ต้องแบกแล้ว เราไม่ได้ไปหวังเอาอะไรอะไรเลย เราเอาหัวใจของโลกต่างหากนะ ไม่ไปเอาอะไรละไม่หวังอะไร หวังหัวใจของโลก ให้พากันเข้าใจใช่ไหม ไปที่ใดที่ใด ว่าจะเอาอะไรหวังอะไรไม่นะ มันเข้าอยู่ในหัวใจของโลก อะไรอีก แล้วพอใจพอใจ เข้ากลับถึงวัดค่ำ วันนี้ ดูนาฬิกาก็รู้ ถึงวัดค่ำได้ว่าโทษได้ว่าไป ใครก็
ถวายกฐินด้วยเจ้าค่ะหลวงตา
อะไรต่ออะไรเนี่ย
ตาเจ้าค่ะหนูถวายดอลลาร์หลวงตา300 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
ถวายดอลลาร์หลวงตา300 ดอลลาร์ครับ
300 ดอลลาร์ค่ะอันนี้เจ๊กุ้งฝากมาถวายกฐินอีก100 ดอลลาร์
เจ๊กิมที่ตลาดไทยครับฝากถวายมาอีก100 ดอลลาร์ครับเจ๊กิมครับแกอยู่ตลาดไทยค้าขายอยู่ครับแกฝากมาถวายหลวงตา100 ดอลลาร์ครับ
เพื่อน
เอา
เด็กมยุรีฝากถวาย
คุณมยุรีฝากถวายมาอีกอะไร
500 ดอลลาร์500 บาท500
500 บาทครับ คุณมยุรีครับถวายอีก500 บาท
ถวายกฐินหลวงตาเจ้าค่ะ
นี่ถวายกฐินหลวงตาครับ ทำบุญกฐินหลวงตาถวายหลวงตาครับ
โอ้ได้สักบาทสักกด สักการะพ่อ นี่
ชาติหน้าจะไปนิพพานเจ้าค่ะ
ฮะ
เตรียมตัวจะไปนิพพานเจ้าค่ะ
จะแทรกไปก่อนก็ได้ไปเลย
หนูขอถวาย200 ดอลลาร์